สร้อยนาคี นาว ทิสานาฏรับบทนางแบก กับผลเรตติ้งสุดสวิง แฟนๆ ถึงกับออกปากว่านางเอกสาว นาว ทิสานาฏรับบทนางแบกจนหลังแทบแอน กับผลงานละครเรื่องล่าสุดอย่างสร้อยนาคี โดยชาวเน็ตหลายๆ คนมองว่ายังไม่กลมกล่อม ตรึงคนดูได้อยู่หมัดมากนัก ยังมีจุดอ่อนอีกเพียบ โดยเฉพาะพระขีดกลางนางของเรื่องอย่าง บอลิว วอนพล และการ์ตูน นัชชา ที่การแสดงยังแข็งมาก ไร้เคมีและเสน่ห์ทางการแสดง จนทำให้ส่วนที่เป็นโทนความมุ้งมิ้งของเรื่องนั้นลดทอนความน่าดูลงไป มีเพียงในส่วนการแสดงของนาว ทิสานาฏและแคท แคทริยา ที่ต้องฟาดฟันกันเท่านั้นที่ยังน่าดูอยู่ ที่สำคัญดูเหมือนความแฟนตาซีอย่าง ซี จี พญานาคก็ออกมาน้อยมากจนชาวเน็ตบ่นว่าที่ยังดูอยู่ก็เพราะนาวนี่แหละไม่งั้นเทไปละ เป็นเหตุให้เรตติ้งที่ออกมาสวิงสุดฤทธิจากเปิดตัวสุดที่ สี่จุดศูนย์ ลดลงมา สาม กว่าๆและกลับขึ้นไปที่ สี่จุดหนึ่ง ในคืนวันพุธที่วันที่ แปด เดือนมีนาคมและลดมาเหลือ สามจุดสี่ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา งานนี้แฟนๆ คงต้องเอาใจช่วยให้หนักๆแล้วล่ะ